สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับพบกันเช่นเคยนะครับกับ อินทผลัม in Thailand นะครับ วันนี้ ผมก็จะอัปเดตต้นอินทผลัม พันธุ์บาฮีแดงเพาะจากเมล็ดนะครับท่านผู้ชม ซึ่งบาฮีแดง เพาะจากเมล็ด ต้นนี้นะครับท่านผู้ชมก็ออกลูกออกจันทร์เป็นปีแรกนะครับ ครับทุกจันทร์ลูกจะ คล้ายกันหมดนะครับเป็นลักษณะ ป้อมๆนะครับท่านผู้ชม ลูกจันทร์ลักษณะลูก เหมือนกันหมดนะครับท่านผู้ชม ส่วนจันทร์นี้ก็ผสมเกสรวันที่สาม กุมภาพันธ์นะครับ ก็ไล่เลี่ยกันกับอีกจันทร์หนึ่งนะครับห่างกันแค่หนึ่งวันนะครับท่านผู้ชม ก็ผิวค่อนข้างสวยนะครับ ต้นนี้ก็ออกมาแค่ หนึ่งหน่อนะครับในส่วนของหน่อนะครับท่านผู้ชม ผิวของผลอินทผลัมต้นนี้นะครับ ท่านผู้ชม ไม่มีการแตกเลยนะครับ ถือว่ากลายพันธุ์ได้ ดีมากๆนะครับ กลายพันธุ์ดีในเรื่องของ ผิวนะครับ ก็ได้ชิมไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับต้นนี้ถือว่ารสชาติดีนะครับไม่ติดฝาดนะครับ ก็จะมาชิมกัน ในจันทร์นี้นะครับท่านผู้ชม ที่ผสมเกสรวันที่ยี่สิบสองมกราคมหกห้านะครับ ก็ครบห้าเดือนนะครับท่านผู้ชม ในครั้งที่แล้วนะครับผมก็ได้มาชิม ต้นนี้นะครับ จันทร์นี้ด้วยนะครับท่านผู้ชม ว่ารสหวานจะเพิ่มขึ้นจาก ครั้งที่แล้วไหมนะครับในครั้งที่แล้วผมก็ชิม หลังจากผสมเกสรได้สี่เดือนนะครับท่านผู้ชมสี่เดือนกว่าๆ วันนี้ก็จะมาชิมกันดูนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมก็ขอชิม ลูกนี้นะครับ ก็รสชาติหวานมาแล้วนะครับ หวานขึ้นแต่ ความหวานจะมากกว่าในครั้งก่อนนะครับท่านผู้ชม หกสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับท่านผู้ชมความหวาน ที่ครบห้าเดือนหลังจากผสมเกสรนะครับ เนื้อด้านในนะครับ ก็ไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชม ก็เนื้อไม่แน่นนะครับก็ไม่เต็มเท่าไหร่นะครับแต่ว่า รสชาตินี่หวานนะครับ ไม่มีติดฝาดนะครับท่านผู้ชม เมล็ดนะครับค่อนข้างใหญ่นะครับท่านผู้ชม เมล็ดค่อนข้างใหญ่ มีเส้นใหญ่ นะครับ ก็ พอสมควรนะครับเส้นใหญ่ เนื้อไม่ค่อยเยอะนะครับสำหรับ บาฮีแดงเพาะเมล็ดต้นนี้นะครับท่านผู้ชม ผิวค่อนข้างสวยนะครับท่านผู้ชม ผมก็ขออนุญาตสรุปนะครับ รสชาติของอินทผลัมบาฮีแดงเพาะจากเมล็ดต้นนี้นะครับท่านผู้ชม ซึ่ง อายุครบหลังจากผสมเกสรได้ห้าเดือนนะครับ รสชาติ ไม่ติดฝาดเหมือนเดิมเท่ากับ สี่เดือนกว่านะครับหลังจากผสมเกสรนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ความหวานขึ้น จาก สี่เดือนกว่า ที่ชิมครั้งที่แล้วก็ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับท่านผู้ชม ก็จะอยู่ที่ความหวาน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในส่วนของเนื้อนะครับ ด้านในนะครับ ก็จะไม่เหมือนกับต้นแม่นะครับท่านผู้ชม บาฮีแดงเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ ซึ่งเป็นต้นแม่นะครับ เนื้อจะแน่นกว่านี้นะครับแล้วก็เต็มกว่านี้นะครับท่านผู้ชม ส่วนเมล็ดก็ของต้นแม่ก็จะเล็กกว่านี้นิดหน่อยนะครับท่านผู้ชม ก็ส่วนใหญ่นะครับก็ได้สายพันธุ์ ที่ดีนะครับ แต่ไม่ดีเท่ากับ ต้นแม่นะครับท่านผู้ชม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ